สวัสดีค่ะเด็กๆ
ดีค่ะเด็ก
สัปดาห์นี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณครูตูนค่ะ
ครูหมวยค่ะ
คุณแนนค่ะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนเรื่องอะไรกันคะ
เรื่องอะไรดีคะคุณหมวย
เรื่องอะไรคะคุณหมวย
ข้าวมหัศจรรย์
อ๋อ ข้าวมหัศจรรย์ที่เราจะเรียนรู้เรื่องข้าว การปลูกข้าว การทำนา
ชนิดของข้าว
ชนิดของข้าว วันนี้คุณครูแหม่มคุณครูหมวยมีอะไรมาฝากอีกด้วยคะ
มีนิทานสนุกสนุกค่ะ
มีนิทานนะคะ เกี่ยวกับข้าวมหัศจรรย์นะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
สมัยที่คนยังไม่รู้จักต้นข้าว กินแต่น้ำ พืชผักใบไม้ และล่าสัตว์ วันหนึ่ง ต้นหญ้าเล็กๆ มีใบแหลมและยาวมาก ค่อยๆงอกโผล่พื้นดิน จนโตกว่าต้นหญ้าอื่นๆ เมฆอยากรู้ว่าต้นหญ้านี้เมื่อโตขึ้นจะเป็นอย่างไร จึงกลายเป็นฝนให้ความชุ่มชื้นทุกวัน ลมก็อยากรู้จึงพาลมอ่อนๆมาทักทายเป็นประจำ แสงแดดก็ช่วยพาความสดใสมาให้ทุกวัน ไม่นานต้นหญ้าก็มีดอกสีขาวเต็มต้น แล้วค่อยๆกลายเป็นเมล็ดสีขาวเล็กๆ ส่งกลิ่นหอม ใครอยากกินข้าวก็หยิบกระบุงตะกร้าไปเก็บ เมื่อเมล็ดข้าวใกล้หมดต้น ก็จะมีเมล็ดใหม่ขึ้นมาแทนทันที ทุกคนจึงมีข้าวกินอย่างไม่เดือดร้อน ต่อมามีคนคนหนึ่งนิสัยขี้เกียจและโลภ ไม่อยากออกไปเก็บข้าวทุกวัน จึงเกี่ยวข้าวเกือบหมดมาที่บ้าน ต้นข้าวผิดหวังและเสียใจ จึงบินหนีขึ้นไปบนท้องฟ้าและไม่กลับมาอีกเลย ส่วนข้าวที่เก็บมานั้นก็มีเปลือกหุ้ม เมื่อจะกินต้องนำไปกะเทาะออกแล้วหุง ตั้งแต่นั้นคนจึงต้องทำนา นำข้าวเปลือกไปปลูก ดูแลจนต้นข้าวออกรวง เกี่ยวข้าว ตำและสีข้าวเพื่อเอาเปลือกออก จึงจะได้เมล็ดข้าวสีขาว ถ้าทำนาไม่เป็น ก็ต้องซื้อข้าวสารจากตลาดหรือห้างร้านในปัจจุบัน
ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมสนุกๆเพื่อเป็นการทบทวนกันนะคะ
วันนี้นะคะครูแหม่มจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยข้าวค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับข้าวนะคะ ชนิดของข้าว ข้าวมีอยู่ 4 ชนิดนะคะ ได้แก่ข้าวสาร ข้าวเปลือก ข้าวเหนียว และข้าวเจ้านั่นเองค่ะ รูปร่างลักษณะของเมล็ดข้าวนะคะ เมล็ดข้าวเปลือก จะมีเปลือก แล้วก็มีทรงเหลี่ยมเม็ดรีนะคะ มีเปลือกหุ้มสีน้ำตาล แล้วก็มีผิวหยาบค่ะ ส่วนข้าวสารนะคะ มีรูปร่างรีเหลี่ยม เหมือนกันนะคะ แต่ข้างในจะมีผิวขาวเรียบ เด็กๆลองสังเกตเมล็ดข้าวที่บ้านของตัวเองนะคะ ว่ามีรูปร่างลักษณะเป็นอย่างไร และสีของเมล็ดข้าวเป็นอย่างไร
ส่วนประกอบของต้นข้าวนะคะเด็กๆ ต้นข้าวประกอบไปด้วย เมล็ดข้าว ใบข้าว รากต้นข้าว ต้นข้าว และรวงข้าว แต่ละส่วนทำหน้าที่ที่แตกต่างกันไป รากอยู่ใต้ผิวดิน ช่วยยึดลำต้น ส่วนต้นข้าวมีลักษณะเป็นโพรงและเป็นปล้องๆอยู่ตรงกลาง ส่วนใบมีหน้าที่สังเคราะห์แสงเพื่อเปลี่ยนแร่อาหาร น้ำ และคาร์บอนไดออกไซด์ให้เป็นแป้งเพื่อใช้ในการเจริญเติบโตค่ะ
วิธีการทำนา 1. การไถนา เป็นวิธีการเตรียมดินให้พร้อม 2. การปลูกข้าว คือการนำต้นกล้าเล็กๆ ไปปักลงดิน เพื่อให้เขาได้เจริญเติบโตออกรวงสวยงามให้เราได้รับประทาน
เป็นไงคะวันนี้เด็กๆได้ฟังนิทานแล้วก็ได้ความรู้เยอะๆเลยใช่
เออ
ใช่
ไหม
ใช่
ค่ะ
คะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชนิดของข้าว
ค่ะ
ส่วนประกอบ
การทำนา
อ๋อส่วนประกอบของต้นข้าว
อ่า ส่วนประกอบของต้นข้าวนะคะ
แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่สำคัญนะคะเวลาเด็กๆรับประทานอาหารนะคะ
ต้องรับประทานให้หมดนะคะ
เพราะว่าเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่ากว่าที่จะได้ข้าวมาเนี่ยยากเย็นแสนเข็ญชาวนาก็เหนื่อยด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะกินทิ้งกินขว้างไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้นะคะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยเหลือชาวนาด้วยนะคะข้าวทุกจาน
ก็ อาหารทุกอย่าง
อ่ะ อย่ากินทิ้งขว้าง
เป็นของมีค่า
ใช่ค่ะ
คนจนคนยาก
ลำบากนักหนา
ลำบากนักหนา
สงสารชาวนา
เด็กตา
เด็กตาด
ตาดำ
ดำดำ
ำๆแล้วสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะเด็กๆบ๊ายบาย
บายบาย